สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้น ดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสีส้มสดใสสดใสนำโชคมาให้ทุกๆท่านนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นดาวโจนส์ให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ออกเวลาตีสามห้านาทีนะครับของทุกวันนะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะส่วนใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจ อย่างเดียวนะครับกดถูกใจนะ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่อง vip tammada ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านรวยๆนะ เฮงๆก่อนจะรวยมันมันต้องเฮงก่อน ต้องเฮงต้องดวงดีโชคดีก่อนนะมันค่อยจะรวยได้เนาะอ่าขอให้ดวงเฮงๆก่อนแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับมา เดี๋ยวเราก็มาชมกันนะครับว่าวันนี้ดาวโจนส์ มีอะไรอืมมาทำก็ อืมประมาณนี้นะครับอ่าชมนะ วันที่ยี่สิบสี่นะครับตีสามห้านาทีนะเช้าๆนะ อืมดาวโจนส์ เช้าอ่า เด่นเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งฟันธงที่หนึ่งนะครับสามหนึ่งหนึ่งสามสี่หนึ่งหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับส่วนศูนย์นะครับสามศูนย์ศูนย์สามสี่ศูนย์ศูนย์สี่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าหกศูนย์ศูนย์หกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับชุดวินนะครับเก้าศูนย์สี่ห้าหก เจ็ดหนึ่งนะครับตามนี้เลยนะอ่า มาดูใกล้ๆหน่อยดูใกล้ๆหน่อยครับ เด่นนะครับเก้าศูนย์ฟันธงที่ศูนย์นะครับไปฟันธงที่หนึ่งนะ ฟันธงที่หนึ่งนะครับตามนี้นะครับตามนี้เลยนะตามนี้เลยเดี๋ยวจะวงกลมให้ อันไหนที่ว่ามันน่าจะเด่นที่สุดนะครับ หนึ่งห้า ศูนย์ห้า หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ด สามหนึ่ง สี่ศูนย์ สามศูนย์นะครับประมาณนี้นะครับ หกหนึ่งคิดว่าคงไม่มา ถ้าสี่หนึ่งไม่แน่อ่าตัดกันไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ชุดวินนะครับอ่าจัดไป ดาวโจนส์เช้าก็มีตามนี้นะครับตีสามห้านาทีนะใครยังไม่นอนหรือว่าใครเพิ่งเลิกงานหรือว่าใครเพิ่งจะ กลับมาจาก สังสรรค์หรือว่าใครที่ ลืมนอนอะไรเงี้ยก็มาลุ้นได้นะครับประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับอืม ครับอ่าเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านเฮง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  ดวงดีดวงดีโชคดีโชคดีนะครับ ตามนี้ก็แล้วกันครับสวัสดีครับเอาขึ้นมาทำไมหนู อืม